ภาพประวัติศาสตร์แห่งการรวมใจยอยกพระพุทธศาสนา ปรากฏเป็นทัศนานุตริยะตลอดเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อพุทธบุตรสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มุ่งสู่การฝึกฝนอบรมตนอย่างเข้มข้น ในโครงการธรรมยาตราปีที่สิบ เชื่อมประสานทุกดวงใจไปยังอนุสรณ์สถานของพระผู้ปราบมาร มุ่งสืบสานเส้นทางของการค้นพบและเผยแผ่วิชาธรรมกาย เส้นทางของสมณะผู้เลิศ ผู้มีดวงปัญญาและมีมหากรุณาอย่างยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือนได้ การสืบสานปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ในโครงการธรรมยาตราปีที่สิบ เริ่มขึ้นในวันอาทิตย์ที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาตราประกาศธรรมก้าวไปบนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์วัดพระธรรมกาย ส่งใจไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่หนึ่ง อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่รองรับการบังเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร การบูชาบุคคลผู้ควรบูชาดำเนินด้วยจิตที่เลื่อมใส เพราะมีการบังเกิดขึ้นของท่าน หนทางแห่งการเข้าถึงพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สูญหายไปหลังจากพุทธปรินิพพานได้ห้าร้อยปี จึงได้รับการรื้อฟื้นให้หวนคืนมาเป็นแสงสว่างแก่ชาวโลกอีกครั้ง ทุกย่างก้าวแห่งมหาปิติ คือสุภนิมิตของการรวมใจประกาศคุณบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เชื่อมโยงพุทธบริษัทไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่สอง อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่นำท่านไปสู่เส้นทางธรรม เส้นทางแห่งมรรคผลนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การได้น้อมใจตามชีวประวัติอันงดงาม เชื่อมใจไปยังสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ ณ คลองบางนางแท่น ได้ยังมหาศรัทธาเปี่ยมล้น เพราะจะมีสักกี่คนบนโลกที่ประสบกับมรณะภัยแล้วคิดที่จะออกบวชเพื่อหาหนทางหลุดพ้น นับเป็นพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ที่ได้รวมใจปฏิบัติบูชา ร่วมสืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมารให้สถิตเป็นแสงสว่างส่องนำทางสู่รัตนะภายใน ยาตราแห่งธรรมดำเนินงดงามไปบนเส้นทางที่โปรยด้วยกลีบดอกเบญจทรัพย์และทรัพย์บานชื่นที่มาจากพลังเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ซึ่งพร้อมใจเปล่งเสียงแซ่ซ้องสาธุการร่วมต้อนรับพุทธบุตรเนื้อนาบุญ ที่มองกลางมองทางก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์เพื่อน้อมนำข้อวัดปฏิบัติอันดีงามมาเป็นแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อเป็นพระแท้ในพระพุทธศาสนา แสงทองแห่งเปลวประทีปงดงามสว่างไสวเชื่อมใจพุทธบริษัทไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่สาม อนุสรณ์สถานวัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เกิดในเพศสมณะ พุทธสถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ปฏิบัติจริงตรงต่อวาจา เข้าสู่การอุปสมบท ได้รับฉายาว่า จันทสโร ผู้นำแสงสว่างมาสู่โลก ประดุจพระจันทร์ส่องสว่างยามราตรี นับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งที่ได้ทอดทัศนาในทุกก้าวย่างอันบริสุทธิ์ของพุทธบุตรที่ก้าวฝึกฝนอบรมตนตามพระธรรมวินัย บ่มเพาะกายใจให้ใสสว่างด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง ส่งใจไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่สี่ วัดโบสถ์บน บางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สถานที่เกิดด้วยกายธรรม เพื่อน้อมนำชาวโลกสู่หนทางแห่งอริยะ หนทางแห่งสัจธรรมอันเป็นแก่นแท้ในพระพุทธศาสนา แสงเรืองแห่งเปลวประทีปพร่างพราวสว่างไสว น้อมนำพุทธบริษัทก้าวสู่อดีตอันทรงคุณค่า ในวันที่พระชนะมาร วันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้วางชีวิตเป็นเดิมพัน เพียรภาวนาอย่างกลั่นกล้า จนได้บรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย นำความรู้แจ้งภายในหวนคืนมาเป็นแสงสว่าง เป็นที่พึ่งให้แก่ชาวโลก ก้าวต่อก้าวอันบริสุทธิ์ของพุทธบุตรได้ก้าวสืบสานเส้นทางของการค้นพบและเผยแผ่วิชาธรรมกาย แผ่ขยายความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้รับการสืบทอด ก้าวสู่การเชื่อมดวงใจไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่ห้า อนุสรณ์สถานวัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก จุดเริ่มต้นในการขยายสันติสุขไปสู่ดวงใจชาวโลก แสงธรรมแห่งศรัทธาส่องสว่างกลางใจหมู่ชน เชื่อมใจไปยังอนุสรณ์สถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้แสดงธรรมจนมีพระภิกษุสามรูปและคฤหัสถ์สี่คน สามารถบรรลุธรรมตามอย่างท่าน เป็นพยานยืนยันว่า ธรรมกายนั้นมีอยู่จริง และมีอยู่แล้วภายในศูนย์กลางกายของมนุษย์ทุกคน สามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ศูนย์กลางของความรู้แจ้งที่จะนำมวลมนุษยชาติไปสู่รัตนะภายใน ด้วยพลังแห่งศรัทธารวมหยุดยังจุดเดียวกัน เชื่อมต่อถึงกันมายังเส้นทางของพระผู้ปราบมาร สร้างมหาปิติให้เปี่ยมล้นท้นดวงใจ โดยพุทธบุตรธรรมยาตรายังคงมุ่งมั่นก้าวสู่การบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเข้มข้น ส่งใจไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่ หก วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร อารามศักดิ์สิทธิ์ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทุ่มชีวิตปักหลักทำวิชาปราบมาร ในห้วงเวลาอันเป็นสิริ ท่ามกลางแสงจากชวลาที่งดงามระยับจับตา คณะศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกระทำการบูชาบุคคลผู้ประเสริฐ น้อมรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของการค้นคว้า ตั้งโรงงานทำวิชา ด้วยมหากรุณาที่จะแก้ไขทุกมนุษย์ ดับไปถึงต้นแหล่งแห่งทุกข์ที่แท้จริง การประกาศคุณบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ดำเนินต่อเนื่องงดงามมาถึงวันแห่งการฉลองชัย ก้าวสู่การสร้างผังสำเร็จ เชื่อมพลังศรัทธามายังผืนแผ่นดินอนุสรณ์สถานลำดับที่เจ็ด วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พุทธสถานที่สืบสานปณิธานในการขยายวิชาธรรมกายให้กว้างไกล เพื่อเป็นที่พึ่งแก่มวลมนุษยชาติ กระแสทานอันบริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ สว่างไสว บังเกิดขึ้นจากดวงใจที่ใสพิสุทธิ์ มุ่งกระทำการบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ ผู้มีมหากรุณาเปิดโลกให้สว่างด้วยพระธรรมกาย ซึ่งท่านไม่เพียงค้นพบ แต่กล้านำมาเปิดเผยและยืนหยัดสั่งสอน ด้วยปรารถนาให้มวลมนุษยชาติได้พบที่พึ่ง ได้ถึงเป้าหมายอันแท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ การสืบสานเส้นทางแห่งการค้นพบและเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยพุทธบุตรธรรมยาตรา โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ คือปรากฏการณ์ของการรวมพลังแห่งศรัทธาที่ต้องจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา นับเป็นมงคลอย่างสูงสุดครั้งหนึ่งในชีวิต ที่มีโอกาสได้ร่วมสร้างตำนาน สืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมาร ให้มวลมนุษยชาติได้ก้าวตาม เพื่อตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม